มาถึงแล้วครับ นี่คือลูกชิ้นปิ้งที่อร่อยที่สุดในโลก ตามที่อาจารย์ม่อนได้ให้ข้อมูลไว้นะครับ ยืนยันนะครับ
ยืนยัน
ลูกชิ้นที่อร่อยที่สุด
ลูกชิ้นปิ้งเนี่ย อย่างละ6ครับอย่าง
แต่เนื้อมันหมดแล้วเหลือ3ไม้
อ๋อ
เอาเป็นเอ็น9แล้วกันนะ
ได้ครับได้
อ๋อ 12ไม้เหมือนกัน
โอเค
พอดีเนื้อหมดพี่
คุณเหนื่อยไหมครับเดินมา
ไม่เหนื่อย
พูดสบาย มาเลเซ่
เฉยเฉยเฉย
เอาแต่ถุงพลาสติกก็ได้นะไม่ต้องถุงกระดาษข้างนอกหรอก
ครับ ร้อนพี่
ร้อนเหรอ
นี่ครับลูกชิ้นธงชัยบางลำพู
นี่นะป้ายรายการน่ะขายนู่น
ลูกชิ้นธงชัย
อ๋อนี่ครับ ลูกชิ้นธงชัย
เอาได้กลับร้านมาดู ลุงเอกจะ
ลูกชิ้นเนื้อที่อร่อยที่สุดในปัตตภี
อร่อยว่ะดุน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 
กูถ่ายยังอยากกินเลย
อร่อยจริง
มึงเหลือเอ็นให้กูด้วยนะ
มันเริ่มได้ดื่มน้ำ อันนี้อร่อยอร่อย
ฟินไหมครับเฮีย
อร่อย
ช็อตนี้เฮียควบสองครับคำเดียว
เนื้อไม่กิน
หมดเลยป่ะ3 ลูก อร่อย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 จริงๆแนะนำ มึงพาเลยมึงพากูไปไหน กูเริ่มสงสัย เมื่อกี้ผ่านมาครับเป็นแก๊งเป็นดงเกย์เลยครับไม่รู้ว่าลุงยุทธพาอะไรมา
พวกคุณหิวข้าวแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับใส่แต่มะเขือเทศกับไอ้นั่นใช่ไหมบูชาต้าใช่ไหม
โอ้โหร้อนนะเนี่ย ผมใช้คนดูคนที่ตั้งใจลดน้ำหนักนะครับ นี่นะครับในมือของเขาครับ
แป้งอร่อยมากเลยเฮียเนี่ย
ดูครับเฮียขนมปังฟาดเรียบดูครับดู
ตลอด บอกมึงอย่านะลูก
นี่คือชิ้นของ
ลูก บันไลเลย
อ๋ออร่อยละเฮ้ยมันจิ๋มอย่างนี้อร่อยนะ
เฮียครับ
หอมเนย
ดูเฮียเขาโรยชีสครับ
เฮ้ย
จัดไป ถูกใจเฮียจริงๆร้านนี้
เดี๋ยวสรุปว่ามีเกาเหลา มีลูกชิ้นเนื้อ มีน้ำปั่น แล้วมาพิซซ่าเลย
ก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะเยอะ
น้อยกลัวแน่ๆเรียบร้อยแล้วครับ คุณขอนแก่นครับเป็นไงบ้างครับมื้อนี้
อร่อยมากครับ
<laughs> กระแดะมากเลย
งานเหรอหรืออะไร
อาหารครับลันตาเป็นไงบ้างครับ
โหอร่อยมากร้านนี้
สุดยอด
ร้านเก่าแก่พิซซ่าเตาถ่านสมัย ที่ข้าวสารคนยังเที่ยวกัน
วันนี้เราเป็นโต๊ะแรกและโต๊ะเดียวของเขาหรือเปล่าไม่รู้
นั่นน่ะสิ
เฮีย
ฮะ
กินอะไรอยู่
ไม่รู้ว่ากูไม่เคยใช้ว่ะ
เฮียจะลดได้ไหม
ไม่กินคาร์โบไฮเดรต
โอเคเราลูกศิษย์หมอเอฟนะครับ หมอเอฟบอกกินได้ทุกอย่าง ใช่หมูแผ่นเนี่ยหมูล้วนๆไม่มีแป้งเลยโอเค เรียบร้อยครับภารกิจ อิ่มพุงกลางเดินกลับบ้านกันอยู่ครับ